สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปของ Talk About My Caladium ทุกท่านมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2568 และตลอดไปนะคะ วันนี้ Talk About My Caladium by ขวัญชนกบอนสีนำลูกไม้ที่มีโทนสีออกแดงมาให้ชมนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ซึ่งเป็นไม้ใบยาวทรงใบป้อม พื้นใบสีชมพูอมแดง มีเส้นและกระดูกสีแดง หูจะชี้จนเกยกัน เมื่อโตเต็มที่ก้านใบมีสีดำและมีคอใบนวล ตรงหว่างหูเขามีสีเขียว พื้นใบเขาเป็นลักษณะที่มีหนุนทรายสีเขียวด้วยนะคะ เป็นไม้ที่มีใบดก ต้นนี้จริงๆมี 9 ใบ แต่ใบที่ 9 เราทำหักไปเมื่อตอนเอาออกจากตู้ ความสูงของต้นประมาณ 30 เซน เมื่อประมาณปลายปี 2564 เราก็ไปหาลุงเชาที่บ้านนะคะ ลุงเชาก็เลยให้ต้นนี้มาเพื่อทำพ่อแม่พันธุ์ และเราก็รอดอกเขาอยู่นานพอสมควรทีเดียว กว่าที่เขาจะออกดอกให้นะคะ การผสมครั้งแรกของเราไม่ติดฝัก เนื่องจากดอกของเขาไม่สมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยงอีกหลายเดือนทีเดียวกว่าเขาจะออกดอกอีกครั้ง แต่ก็ปรากฏว่าการผสมดอกครั้งที่2ของเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นต้นก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ เราก็เลยทำการผ่าเพื่อขยายสายพันธุ์ แต่ไม่จำหน่ายออกจากสวน เนื่องจากต้องการทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เท่านั้น ไม้หลายๆต้นที่เราซื้อเข้ามาในสวน ไม่ว่าจะเป็นไม้มีชื่อหรือว่าลูกไม้ วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือการนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ในการไขว้สายพันธุ์กับไม้ที่เรามีในสวน เพื่อสร้างลูกไม้หน้าตาที่แตกต่างจากคนอื่นออกมา ซึ่งกว่าจะได้แต่ละฝักหรือแต่ละฝักกว่าจะคัดได้แต่ละต้นก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะคะ ซึ่งช่วงหลังๆไม้ที่ออกมาก็หน้าตาไม่ถูกใจเราเท่าไหร่ เนื่องจากก็มีความละม้ายคล้ายกับไม้ของท่านอื่นๆ เราก็จะไม่ทำจำหน่ายออกจากสวน แต่ว่าจะทำไว้เพื่อไขว้สายพันธุ์ต่อไป ตอนนี้ก็มีบอนสีหน้าตาสวยแตกต่าง และก็มีความหลากหลายมากขึ้นในตลาด แต่เราก็วิ่งตามเขาไม่ไหวนะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดไม่ใช่การกว้านซื้อไม้ที่มีความสวยงามสะดุดตาเข้ามาในสวน แต่เป็นการเลือกไม้ที่เราจะนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ และทำการไขว้สายพันธุ์กับไม้ของเราเอง ต้นนี้เราก็ยังรอเขาต่อไปนะคะ หวังว่าจะได้พบคู่ผสมที่เหมาะสมกับเขาในเร็ววันนี้ เพราะเขาเป็นไม้ที่มีใบดกตั้งแต่เด็ก และปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดีด้วย และพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ